แนวถามแนวตอบ จากเอกสารการสอนชุดวิชา 10151 ไทยศึกษา หน่วยที่ 11 การส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเอง เรามาเก่งไปพร้อมกันนะ หน่วยที่ 11 ความเชื่อและศาสนากับสังคมไทย วัตถุประสงค์ เมื่อศึกษาหน่วยที่ 11.1 จบแล้ว นักศึกษาสามารถ 1. อธิบายข้อพินิจเบื้องต้นเรื่องความเชื่อและศาสนาได้ แนวคิด ข้อพินิจเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อและศาสนา มีหลายประเด็น เช่น ความเชื่อและศาสนาในแง่วัฒนธรรม ความหมายของคำว่าความเชื่อ ศาสนา ลัทธิ ปรัชญา ทฤษฎีเกี่ยวกับการกำเนิดศาสนา ระบบสำคัญต่างๆของศาสนา ศาสนากับสังคม และการศึกษาศาสนาในแง่ต่างๆ วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 อธิบายภาพรวมของลักษณะความเชื่อและศาสนาในสังคมไทยได้ แนวคิด ความเชื่อเป็นลักษณะความคิดอย่างหนึ่งของมนุษย์ มนุษย์มีความเชื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวเพื่อให้เกิดความมั่นคงทางจิตใจ เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงให้มีชีวิตอยู่ได้ ความเชื่อที่เป็นระบบก่อให้เกิดพิธีกรรม ประเพณี เป็นส่วนเชื่อมโยงที่สำคัญในสังคม เกิดเป็นศาสนาขึ้น วัตถุประสงค์ข้อที่ 3 อธิบายอิทธิพลของความเชื่อและศาสนาที่แทรกอยู่ในวัฒนธรรมไทยแขนงต่างๆได้แนวคิด ในสังคมไทยมีความเชื่อและศาสนาหลากหลาย แต่ก็มีลักษณะความเป็นไทยร่วมด้วย คือความอดกลั้นทางความเชื่อและศาสนา ทำให้มีความหลากหลายทางความเชื่อและศาสนา ไม่ค่อยเป็นเหตุแห่งความขัดแย้งทางด้านการเมืองและสังคมโดยรวม ความเชื่อและศาสนามีอิทธิพลต่อสถาบันสำคัญ เช่น การปกครอง กฎหมาย การศึกษา ทำให้ความเชื่อและศาสนาแสดงถึงวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ สอดประสานกันไปอย่างแยกไม่ออก การจะเข้าใจและเข้าถึงสภาพความคิดของสังคมไทย และศิลปวัฒนธรรมไทย จึงจำเป็นต้องเข้าใจลักษณะความเชื่อและศาสนาของไทยด้วย ความเชื่อและศาสนาย่อมเปลี่ยนแปลงหรือมีผู้นำไปใช้ในทางต่างๆ จึงนับเป็นตัวจักรและปัจจัยสำคัญที่ทำให้สังคม ความคิดโดยรวมของคนเปลี่ยนแปลง หรือถูกชักนำไปในทางต่างๆได้ เมื่อสังคมเปลี่ยนแปลงมีปัญหาใหม่ๆเกิดขึ้น ศาสนาย่อมมีส่วนช่วยแก้ไข หรือทำให้ปัญหาซับซ้อนขึ้นได้ วัตถุประสงค์ข้อที่ 4 อธิบายสาระสำคัญประเด็นต่างๆในตอนนี้ได้ แนวคิด สังคมไทยร่วมสมัยที่ดำรงอยู่ในขณะนี้ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาก ทำให้เกิดช่องว่างทางความคิด และการแสวงหาสิ่งยึดเหนี่ยวใหม่ๆ ส่งผลต่อเนื่องให้เกิดกระแสของศาสนาใหม่ๆ หรือแนวใหม่ๆในศาสนาหลักแต่เดิม ตอนที่ 11.1 ข้อพินิจเบื้องต้น เรื่องความเชื่อและศาสนา หัวเรื่อง 11.1.1 ความเชื่อและศาสนาในแง่วัฒนธรรม 11.1.2 ความเชื่อศาสนาลัทธิปรัชญา 11.1.3 ทฤษฎีเกี่ยวกับการกำเนิดศาสนา 11.1.4 ระบบสำคัญต่างๆของศาสนา 11.1.5 ศาสนากับสังคม วัตถุประสงค์ เมื่อศึกษาตอนที่ 11.1 จบแล้ว นักศึกษาสามารถ 1. อธิบายความเชื่อและศาสนาในแง่วัฒนธรรมได้ แนวคิด ความเชื่อเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น และเมื่อเกิดเป็นระบบขึ้นในสังคม ก็มักเรียกกันว่าศาสนา ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงสถาบันต่างๆ ทั้งในด้านการเมือง การปกครอง เกษตรกรรม และสังคม ความเชื่อและศาสนาจึงเป็นสถาบันหลักทางวัฒนธรรม ความเจริญของสังคมโดยตรง วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 อธิบายความหมายของความเชื่อ ศาสนา ลัทธิ และปรัชญาได้ แนวคิด ความเชื่อหมายถึงการไว้วางใจกัน การเชื่อถือ การนับถือว่าศักดิ์สิทธิ์ ส่วนศาสนาแปลตามศัพท์ว่าคำสอน การสอน เป็นระบบความเชื่ออย่างใดอย่างหนึ่ง ในขณะที่ลัทธิหมายถึงสิ่งที่รับเอามานับถือ และปรัชญาหมายถึงหลักแห่งความรู้และความจริง วัตถุประสงค์ข้อที่ 3 อธิบายทฤษฎีเกี่ยวแก่กำเนิดศาสนาได้ แนวคิด เรื่องกำเนิดศาสนานั้นมีหลายทฤษฎี มีทั้งที่เห็นว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ เกิดขึ้นมาพร้อมมนุษย์ ทฤษฎีที่ว่าเกิดเพราะความกลัว และเห็นว่าเป็นปรากฏการณ์ในสังคมมนุษย์ วัตถุประสงค์ข้อที่ 4 อธิบายระบบสำคัญต่างๆของศาสนาได้ แนวคิด ระบบสำคัญต่างๆของศาสนามีหลายระบบคือ ระบบปรัมปราคติ ระบบทางจักรวาลวิทยา ระบบศีลธรรมจริยธรรม ระบบเรื่องการบรรลุถึงจุดมุ่งหมายสูงสุดในศาสนา ระบบพิธีกรรม และระบบความคิดปรัชญา วัตถุประสงค์ข้อที่ 5 อธิบายความรู้เกี่ยวแก่เรื่องศาสนากับสังคมได้ แนวคิด ศาสนากับสังคมตั้งแต่หน่วยแรกคือครอบครัว ต่อถึงชุมชน แล้วไปถึงบ้านเมือง ศาสนาจึงเกี่ยวพันอย่างใกล้ชิดทั้งกับการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจ และสังคมวัฒนธรรม ด้วยเหตุนี้จึงมีการศึกษาศาสนาเป็นวิชาการ เรียกว่าศาสนศึกษา กิจกรรม 11.1.1 เพราะเหตุใดความเชื่อและศาสนาจึงเป็นสถาบันหลักสถาบันหนึ่งทางวัฒนธรรมในแต่ละสังคม ให้นักศึกษาเขียนตอบอย่างสังเขป แนวตอบกิจกรรม เพราะความเชื่อและศาสนากำหนดโครงสร้างความสัมพันธ์ และกำหนดพฤติกรรมของคนในสังคม ความเชื่อศาสนาเกิดขึ้นในสังคม ในขณะเดียวกันก็มีส่วนสร้างสรรค์สถาบันอื่นๆในสังคมด้วย กิจกรรม 11.1.2 คำว่าศาสนาแปลตามศัพท์ว่าอะไร แนวตอบกิจกรรม ศาสนาแปลตามศัพท์คือ สถาบันทางความเชื่อในสังคม มีคำสอน บุคลากร พิธีกรรม ศาสนสถาน และศาสนิก ผู้รับนับถือเป็นองค์ประกอบ กิจกรรม 11.1.3 ให้นักศึกษาสรุปอย่างสังเขปว่าทฤษฎีเกี่ยวแก่กำเนิดศาสนามีอะไรบ้าง แนวตอบกิจกรรม ทฤษฎีเกี่ยวแก่กำเนิดศาสนามีหลายทฤษฎีเช่น ศาสนาเกิดขึ้นตามธรรมชาติของมนุษย์ ศาสนาเกิดขึ้นจากความกลัวต้องการสิ่งยึดเหนี่ยวให้พ้นภัย กิจกรรม 11.1.4 ให้นักศึกษาอธิบายอย่างสังเขปถึงระบบความเชื่อของศาสนาที่เป็นเรื่องทางปรัมปราคติ แนวตอบกิจกรรม ปรัมปราคติเป็นระบบในศาสนาหนึ่งๆที่พยายามจะอธิบายหรือบันทึกเรื่องราวทางความเชื่อ กิจกรรมข้อที่ 2 คำว่าจักรวาลวิทยาหมายถึงอะไร แนวตอบกิจกรรม จักรวาลวิทยาหมายถึงการอธิบายกำเนิดและความเป็นไปได้ของโลกในทางศาสนา มักเกี่ยวโยงกับเรื่องศีลธรรม จริยธรรม อันเป็นตัวกำหนดว่ามนุษย์จะอยู่ในสภาพอย่างไร เป็นไปอย่างไร กิจกรรม 11.1.5 ศาสนากับสังคมเกี่ยวพันกันในแง่ใดบ้าง 2. ศาสนศึกษา ศึกษาถึงศาสนาในด้านใดบ้าง แนวตอบกิจกรรม ศาสนาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในด้านความเชื่อ จึงมีส่วนกำหนดความเป็นไปในสังคม ตั้งแต่ครอบครัวไปจนถึงสังคมโดยรวม ศาสนากำหนดหรือให้เหตุผลเรื่องชนชั้นในสังคมและกำหนดพฤติกรรมของบุคคลในสังคมด้วย ศาสนศึกษา ศึกษาเรื่องศาสนาทุกแง่ตั้งแต่คำสอน ปรัชญา ศีลธรรม จริยธรรม โลกทัศน์ พิธีกรรม จักรวาลวิทยา ประวัติ ความเป็นมาและพัฒนาการของศาสนานั้นๆ ตอนที่ 11.2 ลักษณะความเชื่อและศาสนาในสังคมไทย หัวเรื่อง 11.2.1 ความเชื่อดั้งเดิม 11.2.2 ศาสนาที่มาจากอินเดียและศาสนาอื่นๆ 11.2.3 ลักษณะการนับถือศาสนาในสังคมไทย 11.2.4 สังคมไทยในฐานะเป็นสังคมพุทธศาสนา วัตถุประสงค์ เมื่อศึกษาตอนที่ 11.2 จบแล้ว นักศึกษาสามารถ 1. อธิบายสาระสำคัญเกี่ยวกับความเชื่อดั้งเดิมได้ แนวคิด ความเชื่อดั้งเดิมในสังคมไทย มีทั้งความเชื่อเรื่องผีสางเทวดา การนับถือบรรพบุรุษ ความเชื่อเกี่ยวแก่เรื่องข้าว ตลอดจนถึงความเชื่อเรื่องโลกจักรวาลและกำเนิดคน สัตว์ ความเชื่อดั้งเดิมเหล่านี้ยังอยู่โดยปรับเข้ากับสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงทางสังคม และสภาพการนับถือศาสนาในสังคมไทยปัจจุบัน วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 อธิบายสาระสำคัญเกี่ยวกับศาสนาที่มาจากอินเดียและศาสนาอื่นๆได้ แนวคิด นอกจากความเชื่อดั้งเดิมแล้ว ในสังคมไทยยังมีศาสนาที่มาจากอินเดีย ได้แก่ศาสนาพราหมณ์ ศาสนาพุทธ ซึ่งเข้ามานานมากแล้ว และศาสนาอื่นจากแหล่งอื่นๆ เช่น ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ที่เข้ามาไม่นานนัก ปัจจุบันมีศาสนาแบบอื่นๆ แพร่เข้ามาอีก เช่น คริสตจักรความหวังใหม่ ศาสนาซิกข์ที่เข้ามาพร้อมกับชาวอินเดียที่เป็นพ่อค้าในรุ่นหลัง วัตถุประสงค์ข้อที่ 3 อธิบายสาระสำคัญเกี่ยวกับลักษณะการนับถือศาสนาในสังคมไทยได้ แนวคิด การนับถือศาสนาในสังคมไทยอยู่ในลักษณะการเลือกมาเท่าที่เหมาะแก่เรื่องหรือสังคมไทย จึงเป็นไปในเชิงอรรถประโยชน์ เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ และมีขันติธรรมทางศาสนาในหมู่ผู้นับถือศาสนาต่างๆ วัตถุประสงค์ข้อที่ 4 อธิบายสาระสำคัญเกี่ยวกับสังคมไทยในฐานะเป็นสังคมพุทธศาสนาได้ แนวคิด พุทธศาสนาเป็นศาสนาหลักที่คนไทยโดยมากและทุกระดับยอมรับนับถือ แต่การนับถืออาจแตกต่างกันไปตามพื้นภูมิปัญญาของแต่ละบุคคล มีแนวคิดสำคัญได้แก่ เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด กรรม บาปบุญคุณโทษ บารมี และการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล กิจกรรม 11.2.1 ความเชื่อดั้งเดิมในสังคมไทยมีอะไรบ้างให้อธิบายอย่างสังเขป แนวตอบกิจกรรม ความเชื่อดั้งเดิมในสังคมไทยมีเรื่องความเชื่อผีสางเทวดาว่าศักดิ์สิทธิ์ สามารถบันดาลดีร้าย เชื่อผีบรรพบุรุษว่าสามารถคุ้มครองครอบครัว บ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุข ความเชื่อเกี่ยวแก่เรื่องข้าว นอกจากนี้ยังมีความเชื่อเรื่องโลกและจักรวาลว่ามีผู้สร้าง กลุ่มถึงกำเนิดของมนุษย์ว่ามาจากน้ำเต้าใบใหญ่ หรือกล่าวว่าเกิดมาจากมนุษย์ดึกดำบรรพ์คู่แรก ความเชื่อเหล่านี้ยังคงมีอยู่ผสมผสานกลมกลืนไปกับความเชื่อและศาสนาที่เข้ามาจากอินเดีย คือศาสนาพราหมณ์และพุทธศาสนา กิจกรรม 11.2.2 นอกจากศาสนาพุทธแล้ว ในสังคมไทยยังมีศาสนาใดอยู่ แนวตอบกิจกรรม สังคมไทยรับศาสนาพราหมณ์ พุทธศาสนา อันมีต้นกำเนิดจากอินเดีย อาจผ่านเข้ามาทางลังกา ขอม มอญ และมีศาสนาที่เข้ามาภายหลังเช่น อิสลาม คริสต์ แม้อยู่ในปัจจุบันก็มีศาสนาแนวใหม่ๆ เข้ามาสู่สังคมไทย กิจกรรม 11.2.3 การนับถือศาสนาในสังคมไทยมีลักษณะเป็นเช่นใด แนวตอบกิจกรรม ในสังคมไทยศาสนาเป็นสิ่งที่คนในสังคมใช้เป็นหลักทางศีลธรรม และเป็นที่พึ่งเมื่อเกิดความทุกข์ร้อน เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว มากกว่าจะเป็นสิ่งที่มาบังคับชีวิตทั้งหมด สิ่งใดที่ดีใช้ได้เข้ากันได้กับส่วนอื่นๆของสังคมก็รับเข้ามา หรือรับมาปรับใช้ให้เข้ากับสังคมไทย สังคมไทยจึงเปิดกว้าง รับความคิดและความเชื่อต่างๆเข้ามาผสมผสานกัน หรือสามารถมีศาสนาต่างๆ อยู่ร่วมกันอย่างสันติ มีขันติธรรมทางศาสนา กิจกรรม 11.2.4 ให้นักศึกษาอธิบายประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการที่สังคมไทยเป็นสังคมพุทธศาสนา แนวตอบกิจกรรม พิจารณาได้เป็น 3 เรื่องใหญ่ๆ คือ แนวคิดสำคัญในพุทธศาสนาแบบไทย มีเรื่องบาปบุญคุณโทษ เรื่องบารมี เรื่องการอุทิศส่วนกุศล ทั้งหมดนี้เป็นความคิดเรื่องกฎแห่งกรรมเป็นหลัก ทำให้สามารถอธิบายเหตุผลของจริยธรรม ศีลธรรม ลักษณะความเหลื่อมล้ำทางสังคม และการเลื่อนชั้นทางสังคมได้เรื่องต่อมาคือการใช้พุทธศาสนาในชีวิตประจำวัน นอกจากเป็นหลักทางศีลธรรมแล้ว คนไทยใช้ศาสนาเป็นระบบการประกัน เป็นระบบการสั่งสม และเป็นระบบการส่งหรือนำกุศลไปสู่ผู้อื่น อีกเรื่องหนึ่งก็คือ วัดเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้แนวคิดทางพุทธศาสนาปักหลักมั่นคงในสังคมไทย เพราะทำหน้าที่เป็นโรงเรียน โรงพยาบาล และเชื่อมโยงผู้ปกครองกับประชาชนตอนที่ 11.3 ความเชื่อและศาสนาในวัฒนธรรมไทยแขนงต่างๆ หัวเรื่อง 11.3.1 การปกครองและกฎหมาย 11.3.2 การศึกษา 11.3.3 ภาษาวรรณคดีและศิลปะแขนงต่างๆ วัตถุประสงค์ เมื่อศึกษาตอนที่ 11.3 จบแล้ว นักศึกษาสามารถ 1. อธิบายสาระสำคัญเกี่ยวแก่เรื่องการปกครองและกฎหมายได้ แนวคิด คติความคิด ความเชื่อ ทั้งในศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ แทรกอยู่ในแนวคิดการกำหนดฐานะและบทบาทหน้าที่ของพระมหากษัตริย์ไทย รวมทั้งมีส่วนในการกำกับการปกครองของผู้ปกครองชั้นรองรองลงมาให้อยู่ในธรรมส่วนในด้านกฎหมายนั้นก็ได้ใช้หลักคุณธรรมของพุทธศาสนาอยู่มากในการตรากฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสังคมไทยก่อนสมัยใหม่ วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 อธิบายบทบาทของพุทธศาสนาที่มีต่อการศึกษาได้การศึกษา แนวคิด ในสังคมไทยสมัยจารีต วัดเป็นศูนย์กลางของการศึกษาในชุมชน และเป็นแหล่งรวมสรรพความรู้ แม้ในปัจจุบันวัดก็ยังสามารถมีส่วนร่วมสร้างประโยชน์การพัฒนาการศึกษาแก่ชุมชนได้ วัตถุประสงค์ข้อที่ 3 อธิบายสาระสำคัญเกี่ยวกับภาษาวรรณคดี และศิลปะแขนงต่างๆได้ แนวคิด เมื่อพุทธศาสนามีบทบาทในการเล่าเรียนของสังคมไทย ศัพท์ที่ใช้กันอยู่ในทางภาษาศาสนาก็เข้ามาอยู่ในภาษาไทย ส่วนในด้านวรรณคดีนั้นก็ได้รับอิทธิพลทั้งจากศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ นอกจากนั้นความเชื่อและศาสนาก็ยังเป็นบ่อกเกิดของศิลปะแขนงต่างๆ ทั้งประติมากรรม จิตรกรรม ตลอดจนมีส่วนร่วมในศิลปะด้านดนตรี นาฏศิลป์ การแกะสลักลวดลาย และศิลปะอื่นๆ กิจกรรม 11.3.1 คติตามความคิดความเชื่อในศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์มีอิทธิพลต่อการปกครองและกฎหมายในสังคมไทยอย่างไร แนวตอบกิจกรรม ศาสนาพราหมณ์และพุทธศาสนาให้ความคิดเรื่องผู้ปกครองในอุดมคติ โดยเฉพาะพุทธศาสนามีข้อกำหนดทางจริยธรรมของผู้ปกครอง เช่น ทศพิธราชธรรม ความคิดเรื่องธรรมราชา กำหนดความชอบธรรมและความเป็นธรรมในการออกกฎหมาย การใช้กฎหมาย และการใช้อำนาจของชนชั้นปกครอง กิจกรรม 11.3.2 ศาสนาพุทธมีบทบาทในการศึกษาของชุมชนในด้านใดบ้าง แนวตอบกิจกรรม วัดเป็นศูนย์กลางของการศึกษาตั้งแต่วิชาหนังสือธรรมดา วิชาการช่าง วิชาสถาปัตยกรรม ศิลปะต่างๆ การเล่าเรียนจึงใช้ตำราทางพุทธศาสนาเป็นสำคัญ พระภิกษุเป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้นำของชุมชน ด้านความคิด ความรู้ต่างๆ เมื่อปรับปรุงการศึกษาให้เป็นระบบตะวันตกในรัชกาลที่ 5 ก็ต้องใช้วัดและพระภิกษุเป็นทรัพยากรสำคัญพื้นฐานที่จะปฏิรูปการศึกษา กิจกรรม 11.3.3 พุทธศาสนามีอิทธิพลต่อภาษาไทย วรรณคดี และศิลปะอื่นๆ ในด้านใดบ้างและอย่างไร แนวตอบกิจกรรม พุทธศาสนา ศาสนาพราหมณ์ ใช้ภาษาบาลีสันสกฤต เมื่อเรารับวิชาความรู้ทางด้านนั้นๆมา จึงรับเอาคำศัพท์ต่างๆมาด้วย แม้เมื่อมีความรู้มาจากทางตะวันตกก็ยังคงใช้ภาษาบาลีสันสกฤตผูกศัพท์ต่างๆ วรรณคดีไทยมักได้เรื่องราวและแรงบันดาลใจจากศาสนาพราหมณ์และพุทธศาสนา คติทางพุทธศาสนาสอดแทรกอยู่ในวรรณคดี แม้ที่ไม่ใช่วรรณคดีพุทธศาสนาโดยตรง ศิลปะด้านอื่นๆก็เกิดขึ้นหรือเกี่ยวเนื่องกับศาสนาทั้งสิ้น เช่น จิตรกรรมฝาผนังใช้สอนคติทางพุทธและใช้ประดับประดาศาสนสถาน การช่าง การดนตรีเกี่ยวเนื่องกับพิธีกรรมในศาสนา จึงกล่าวได้ว่าสัมพันธ์กับพุทธศาสนาอย่างแยกไม่ออก ตอนที่ 11.4 สภาพความคิด ความเชื่อ และศาสนาในปัจจุบัน หัวเรื่อง 11.4.1 ศาสนากับการเมืองการปกครอง 11.4.2 ศาสนากับความคิดเรื่องมนุษยธรรม 11.4.3 พุทธศาสนาในปัจจุบัน 11.4.4 ศาสนาใหม่ในสังคมไทย วัตถุประสงค์ เมื่อศึกษาตอนที่ 11.4 จบแล้ว นักศึกษาสามารถ 1. อธิบายสาระสำคัญของศาสนากับการเมืองการปกครองได้ แนวคิด ความเชื่อดั้งเดิมศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธต่างก็มีอิทธิพลต่อการเมืองการปกครองของไทย ที่สำคัญก็คือความคิดความเชื่อทางศาสนาที่เคลื่อนไปจากหลักพื้นฐานเพราะความไม่เข้าใจจะโยงใยให้เกิดความขัดแย้งความแปลกแยกและการทำลายล้างกันระหว่างกลุ่มคนที่นับถือศาสนาต่างกันในสังคมนั้นๆได้ วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 อธิบายสาระสำคัญของศาสนากับความคิดเรื่องมนุษยธรรมได้ แนวคิด ศาสนาเกี่ยวเนื่องกับความคิดเรื่องมนุษยธรรม และร่วมมีบทบาทในการแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อธำรงอุดมการณ์นี้ งานที่เห็นเด่นชัด เช่น การศึกษา การรักษาพยาบาล การสาธารณสุข การบำบัดผู้ติดยาเสพติด การสงเคราะห์แรงงานเด็ก ตลอดจนถึงการอนุรักษ์ป่าไม้ วัตถุประสงค์ข้อที่ 3 อธิบายสาระสำคัญของพุทธศาสนาในปัจจุบันได้ แนวคิด พุทธศาสนาในสังคมไทยปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพการของสังคม ก่อให้เกิดกระบวนการทางศาสนาที่มีจุดเน้นต่างกันว่าจะอยู่ที่เรื่องศีล สมาธิ หรือปัญญา กระบวนการเหล่านี้ที่ดำเนินการโดยไม่สมดุลเหมาะสมก็มีพุทธศาสนามีบทบาทในสังคมไทย ดังนั้นด้านการผสมผสานความเชื่อและศาสนาให้อยู่กันได้ด้วยดี การสร้างโลกทัศน์และกรอบความคิดเกี่ยวแก่คนและสังคม การมีบทบาทในวิถีชีวิตชุมชน การปกครอง รวมทั้งในสังคมทุนนิยมและเทคโนโลยีที่ดำรงอยู่ในขณะนี้ วัตถุประสงค์ข้อที่ 4 อธิบายสาระสำคัญของศาสนาใหม่ในสังคมไทยได้ แนวคิด ความสับสนในวิถีชีวิตปัจจุบันที่เคลื่อนไปตามแรงเหวี่ยงของวัตถุนิยม บริโภคนิยม ทำให้ผู้คนพยายามแสวงหาที่พึ่งทางกายใจเป็นสำคัญกว่าที่พึ่งทางปัญญา ก่อให้เกิดกระแสใหม่ๆของศาสนาหลักแต่เดิม อาทิ โยเล พลังจักรวาล เจ้าแม่กวนอิม กิจกรรม 11.4.1 ศาสนาทุกศาสนาต่างเน้นเรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ แต่ความไม่เข้าใจแนวคิดอันเป็นหลักพื้นฐานได้โยงใยให้เกิดผลที่ไม่ดีข้อใด แนวตอบกิจกรรม การพยายามแสดงลักษณะเฉพาะตนทางด้านความเชื่อและศาสนานำไปสู่ความขัดแย้งทางการเมืองการปกครอง เพราะอาจไม่ยอมอยู่ใต้การปกครองของชนที่ต่างศาสนากัน มีการใช้คติที่ต่างกันเป็นชนวนก่อให้เกิดความไม่สงบกิจกรรม 11.4.2 ศาสนามีบทบาทใดบ้างในด้านมนุษยธรรม แนวตอบกิจกรรม ศาสนาเป็นตัวจักรสำคัญ ดำเนินการด้านมนุษยธรรม ช่วยเหลือผู้ตกยากประสบภัย รวมทั้งรักษาสภาพแวดล้อม เพราะสามารถใช้ความเชื่อทำให้เกิดความศรัทธา และความวางใจว่าจะดำเนินการได้อย่างไม่มีอคติ และไม่นำทรัพย์สินที่จะไปช่วยเหลือไปใช้จ่ายอย่างไม่ถูกต้อง กิจกรรม 11.4.3 1. ในสังคมไทยปัจจุบัน กระบวนการในพุทธศาสนาทางด้านศีล สมาธิ ปัญญา มีสาระโดยสรุปเป็นเช่นใด แนวตอบกิจกรรม พุทธศาสนาในปัจจุบันถูกมองว่าหมดความสำคัญลง เพราะวัดไม่ได้เป็นศูนย์กลางของชุมชน โดยเฉพาะชุมชนเมืองใหญ่ พระภิกษุประพฤติย่อหย่อน สังคมเปลี่ยนไป คำสอนอาจไม่เข้ากับสภาพปัจจุบัน เกิดกระบวนการเพื่อปรับให้พุทธศาสนาเข้ากับสังคมเป็น3แนว คือ เน้นเรื่องวัดปฏิบัติให้เคร่งครัด เน้นเรื่องการทำสมาธิ แต่ทำด้วยสำนึกทางสังคม อุตสาหกรรม เน้นเรื่องปัญญา พยายามหาทางปรับให้เข้ากับชีวิตในปัจจุบันและศาสนาอื่น กิจกรรมข้อที่ 2 พุทธศาสนามีบทบาทในสังคมไทยอย่างไรบ้าง แนวตอบกิจกรรม พุทธศาสนาในปัจจุบันยังคงมีบทบาทในด้านการเป็นพื้นฐาน หรือตัวเชื่อมทางความคิดความเชื่อแบบต่างๆ การสร้างโลกทัศน์และกรอบความคิดเกี่ยวแก่คนและสังคม เรื่องกฎแห่งกรรม เรื่องไตรลักษณ์ บทบาททางด้านชุมชน ในชนบทยังคงเป็นศูนย์กลางของชีวิต พระภิกษุเกี่ยวข้องกับการพัฒนาชุมชน และยังเป็นผู้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เป็นแหล่งที่พึ่งทางใจ ถ่วงดุลให้สังคมที่กำลังเจริญกับวัตถุอย่างรวดเร็วกิจกรรม 11.4.4 กระแสใหม่ๆทางด้านศาสนาในสังคมไทยปัจจุบันมีอะไรบ้าง แนวตอบกิจกรรม มีกระแสความคิดความเชื่อทางศาสนาที่เกี่ยวกับการรักษาโรค มีศาสนาแนวใหม่ๆที่ชักจูงให้ร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ แต่ก็มีความเชื่อบางแบบที่แฝงมาเพื่อหลอกลวง และนี่ก็คือแนวถามแนวตอบเอกสารการสอนชุดวิชา 10151 ไทยศึกษา หน่วยที่ 11 ครับ